สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมา ตลาดโรงเกลือตลาดชายแดน และมีโอกาสมากับภรรยาครับ ทักทายเขาหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีจ้า
อ่า
ป้าสาลีมาตลาดโรงเกลือค่ะ
อ่ามาอารัน มาอารันมันต้องมาถึงตลาดโรงเกลือถ้าไม่ถึงตลาดโรงเกลือไม่ใช่มาอารัน อ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมพาเที่ยวตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศ
ไปหา
ตลาดชายแดนเอาไปเลือกเอาเลยจะเอาผ้าถุงเอาอะไรครับผม ดูผ้าถุง
นี่รามพัด
ไปทางไหน
เดี๋ยวก่อน ไม่
ครับตลาดโรงเกลือมีของเยอะแยะ แต่เราก็ไม่เคยมา มาทางนี้ระวังรถชนนะมันไม่ใช่กรุงเทพออกมาเข้ามาหลบเข้ามาก่อนถ้าจะไปยืนถึงก็ไม่ได้มันอยู่ บ้านนอก แต่แดงเอารองเท้าไหมแต่แดงรองเท้าผ้าใบเยอะแยะเลยเนี่ย อ่า ใหญ่อยู่เหมือนกันครับพี่น้องตลาดโรงเกลือ เป็นตลาดที่ใหญ่มาก เป็น ชาวกัมพูชาเขาก็มาขายที่นี่ส่วนมากจะเป็นของ คนไทยมั่งของกัมพูชามั่งครับ เขาก็มารับจากนี่แหละว่าไปขายให้พวกเราอยู่ที่แถวตลาดในกรุงเทพเรา เนี่ย เดี๋ยวจะทักทาย
เดี๋ยวนะ
และผมจะทักทาย ชาวกัมพูชาให้ฟัง สำเนียงเขา นะมือนะ อืม
ไปนู่นก่อน
อืม
ยังไม่ถูกใจ
มาติดมาติดมา มาอีกมาอีก อ๋อเป็นตลาดที่ใหญ่ ร้านโน่นไหม
ที่เห็นมีผ้าถุง
อืม นี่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 ใช่ไหม นู่นนี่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 เห็นไหมน่ะน่ะ
มันไม่ใช่ของเขมร
ไม่ใช่ของ
อืม
เดี๋ยวเอา
ให้ขนมไปนู่นก่อน
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับได้มาเที่ยวตลาดโรงเกลือ พาพี่น้องมาชมกันที่ตลาด ยอพระทอง <laughs> เอาผ้าถุงครับมาจากกรุงเทพมาตลาดเที่ยวตลาดเอ่อโรงเกลือมีผ้าถุงไหมเพราะเขาจากได้ผ้าถุง กัมพูชาเขาว่างั้น อ่าอันนี้ใคร
ไม่มี
<laughs> ครับ
มาไม่ไปดู
แม่กู
ไปฝั่งโน้นอีก
ออกมานู้นเหรอ
เออ
น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
ชุดนอนก็ไม่ถูก ถูกใจ กลับมาทางนี้ดีกว่าไหม
ฮะกลับไปก่อน
กลับ กลับไปทางนี้ดีกว่า
ฝั่งนู้นเหรอ
อืม
ไปไปไปทางไหนก็ไป
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินมาเลยอันนี้เหรอเนี่ย
ไม่
เนี่ยก็เดินช่องนี้มาดูช่องนี้วะทางนี้วะมา เอาอะไรบ้างมาถึงตลาด โรงเกลือ เสือตัวละร้อยแค่นั้นเองเสื้อกันหนาว
กางเกงวอร์มตัวละร้อย
นี่ไง ร้าน
ไม่ รองเท้า รองเท้าก็ซื้อแล้ว
ไปทางไหน อ่ะเดินไปทางฝั่งนู้นฝั่งนี้เราเดินนะ
หาผ้าถุงก่อน
ได้ดูได้นะคะ
จ้ะ
ไม่ถามเขาก็ไม่รู้เรื่องแหละเราก็ต้องถามเขา เขาไม่โชว์ ถามนี่ไหมหนิง ร้านนี้ถามไหม
พี่อยากได้กางเกงเหรอ
ไม่ร้านเนี่ยมันมันมันจะจะ
มันไม่มี
น่าจะมีผ้าถุงด้วย
ไม่มี มีแต่ผ้าถุงแบบไทยอ่ะหนูไม่เอา
ไม่หรอ
เนื้อมันไม่เปียกน้ำผ้าถุงแบบ เนื้อมันไม่เปียกน้ำ ตรงผ้าถุงแบบเขมร
เหนื่อยแล้วครับพี่น้อง เดินไกลอยู่เหมือนกัน เที่ยวตลาดครับพี่น้องเที่ยวตลาดโรงเกลือ อืม
ตู้ละร้อยเองครับ
หาผ้าถุงเขมร
ด้านไหน
ไม่มีค่ะ ไม่เห็นมี
ร้านติดกันของเขาไม่ขาย
จ้ะ
ร้านเหรอติดร้านผมเนี่ยท่านเนี่ย
อ๋อ
ติดฝั่งนี้ใกล้ๆนี้น่ะ
ใช่มีมีรองเท้ามีอะไร ติดร้านนะครับ
นี่นี่นี่
พูดไม่ใช่ผ้าถุง
อืมนี่ ไหนผ้าถุง กัมพูชา
ลุงมีผ้าถุงกัมพูชาไหมคะ
มี
ขอดูหน่อย
เออ
มีเป็นอันโดนีเซียนะคะ
นี่
ขอเป็น
อืม อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะซื้อผ้าถุงกัมพูชาครับพี่เพื่อนๆ
กัมพูชา เอาเป็นมัดเหรอ
ไม่ใช่หญิงเอาเป็นตัว
อืม
อืม มันไม่มีเลย นี่แหละ
อันนี้
มัน
สีนี่แหละสวย
อันนี้มันไม่ใช่ของอันดูมีสีอันอันนี้ตัวเท่าไหร่คะป้า
แปดสิบบาท
นะ
เต้ก็ตาดูตะโกนเอาตื้อตาดำนะ
ช่วยปูปลาสักตัวนึงปะ
โอ้เอาเอาแค่ถุงเดียวด้วยนะ
ถูกใจเท่าไหร่
เอ ออุตส่าห์มาตั้งไกลจากกรุงเทพมันจะเอาแค่ถุงเดียวนะ
มันซื้ออย่างอื่นอีก
เอาหนึ่งโลไป
เอาอะไรก็เอาครับผมอุตส่าห์พามา มาอารันมาเที่ยวตลาดโรงเกลือ ครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมพาเที่ยวตลาดโรงเกลือครับผม อืม อย่าติดอย่าติดมวย อย่าติดมวยโต
จะติดมวย
อ่าอย่าติดมวย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปาอันสามีบังคับให้เอาอีกตัวหนึ่ง
บอง
เอาตัวไหนดีเนาะตัวนี้ไหมพี่ชอบตัวไหน
พี่ชอบสีเมื่อกี้ที่เลือกนะตัวนี้ให้ให้หนิงเลือกเอาเอง
อย่างนั้นเหรอ
อ่าอ่าพี่เลือกให้แล้วสีที่ที่เลือกเมื่อกี้เนี่ยไหนไหนสีที่เลือกเมื่อกี้เนี่ยนะตัวที่ที่ผมเลือกให้อันนี้เหรอ
เอา ไปไม่ใช่นี่สีนี้
นี่นี่เอาแล้ว
นี่เอาแล้ว
อ่าเออนั่นแหละสีนั่นแหละ
เอาสีเหลืองอีกตัวหนึ่งไปงั้น
ผมเลือกแล้ว คุณภรรยาเขาจะเอาผ้าถุง
ร้อยหกสิบ
อืม
สองสามสี่ห้า ทอนสามร้อยสี่อย่างอื่นเอาไหม
อย่างอื่นไม่ไม่ถูกใจ
ตัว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 ละเท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
สิบ
ตัวละแปดสิบบาท
ค่ะ
ตีเป็นเงินเขมรก็ตัวละร้อย
ไม่ถามทางคอนคันนี้ให้
แปดสิบบาทค่ะ
ให้ให้ตังค์ไปเท่าไหร่
ให้ตังไปห้าร้อย
ให้ห้าร้อย
อ๋อ
ขอทอนมาสามร้อยสี่สิบบาท
นึก อืมนึกนึกว่าให้แบงค์พันกดกดเงินแบงค์พันมาเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่เงินเงินหนิงไปห้าร้อย
<laughs> เอาอะไรอีกเสื้อไม่เอาเหรอ
เสื้อไม่เอา
เอาชุดแบบนั้นไม่เอาเลยเนี่ย
ไม่เอา
ชุดที่ใส่นั่น
ไม่ชอบ
พี่ก็อยากใส่เหมือนกันพี่ก็อยากจะเป็นคนกัมพูชาไม่อยากใส่
พี่อยากใส่ใช่ไหมอยากใส่จะซื้อให้
<laughs> มันมันมันมีแต่เครื่องแบบใส่แล้วนะไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกครับไม่เข้าในกล้องครับผม <laughs> ไปไปไหนต่อ
จ้า ไป หาของกับข้าว
อ๋อ หาของกับข้าว
ไปหาพวกเออพวกอะไรน่ะเอาไปไปดูที่นู่นอีกน้อยนึงก่อน
หนึ่งว่าจะซื้ออะไรนะจะซื้ออะไรอีก
ไปดู ไปดูชุดนอนอีกน้อยนึงก่อน
ไหนจะไปดูชุดนอนเหรอทางไหน
ไปที่นู่นก่อน
อ่า นี่ร้านซ่อม นาฬิกา
จุดจนนาฬิกา
อ่ะอ่ะลองอ่านให้ฟังสิครับมาอ่านให้ฟังสิ
จัวโจลนาฬิกา
ครับผม
รับซ่อมนาฬิกา
อ่าอ่า
พี่อยากกินไข่เป็ดไหม เนี่ยไข่เป็ด
อ่ะกินก็กิน
ไข่เป็ดอยากกินไหม
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมปังกับไข่เป็ด
อ่ะ
นี่ยังไง
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะ
มอไซค์ไป
มา ไม่กล้าชนหรอกนะ
เอาบอก
อ่า เข้ากล้องละ อืม
จะกินหรือไหม
อันนี้มะม่วง
ไข่เป็ด
อันนี้เรียกชื่อให้ฟังหน่อย
อัมบกอัมบก
อัมบ๊อบ
อัมบก
อันนี้พวง
วงเตียโกน
บังเตียโกน
น้ำจังดูอ๋อเนียง
แต่อันนี้แปดสิบเหรอ
วงเตียโกนดับ
ทำร้อย
ดับมารอยโกนทอมาเนียง
มาละมอ
ละมอไปมออะไรพอทองเหรอ จะรับตัว ตัวเองให้โตดูเนียงยอง อย่ากรอบกรอบกระดาวกระดาวเนี่ย
เดี๋ยวอากำกล้ำกระดาวกระดาวเนี่ย
ดาวกระดาว
อืม
โอ้โหโกนทำทม ดับมารอย ดับแบบ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะถามข้าวก่อนอย่าเพิ่ง
แปดสิบ
ฮะ
แปดสิบ
แปดสิบบาท
ไปซับ เขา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 จะได้
ขนมปังโอ้โหเอาแบบนี้เท่าไหร่แล้ว
ห้าปัง
ขนมปัง
เท่าไหร่แล้วเนียง
อ่า
ประมาณนั้นบานตรวจ
เนี่ยเห็นไหม กระหม่อมกระหม่อมกระแม่รอรอแล้วอ่าก็รอแล้วอืม
ใบ บวน
อืม
กัดจังตัวกับ
ผมพามาเที่ยวที่ตลาดโรงเกลือครับตลาดชายแดน
แม่นะ
ตลาด
แถบไปมวยมา
นะ กำลังซื้อไข่เป็ด
อย่าไปเออ
ซื้อไข่เป็ด
นมปัง
อืม
รวมไหมเนียง นี่อันนี้เนาะ นมปังซาปะ จังบานนมปังซาบ ตอบห้าซับ เอาลูกอ้อยไม่เอาน้ำสันเนาะ
จ้าจ้า
นี่ยนมปังดับห้าสิบบาทนมปังซาบ
หยอดเท้า อยู่ที่กรุงเทพเราหากินไม่ได้นะแบบไม่มี
ไม่มี
เออ เรามาที่นี่เราก็ซื้อสนับสนุนเขาหน่อยกินไปหน่อยไม่เป็นไรดอก แล้วพรุ่งนี้เราก็กลับไปทำงานเราแล้วขับสิบล้ออยู่กรุงเทพ อืม
អានឹងអានឹងដប់គ្រាប់ឃើញអ៊ំយកនំប៉័ងសាដប់ ដប់ ប៉ែតសិបមែនអូដប់ ហាសិបច្រឡំអឺយកដប់នំប៉័ងដប់ទៀត
អានេះមួយដើមដប់បាត
មកដប់ ដប់ បាត
ដប់ ដើមមួយរយ ដប់ដើមមួយរយ
ដប់ដើមមួយរយ
នេះគេ ដល់គោឆ្ងាញ់ហើយ ចេញអត់គេទៅណាចេញ
អត់ចង់ អអអអគិតឲ្យនាងសិនគាត់ចាំយូរហើយ
យកអានេះពីថង
យកមកផងយកអានេះផងទិញអំបុកយកទៅដាក់ទឹកដូងហូប
อืม
ហើយតែគ្នាណា
บอกលក់
หยดตัวหยดตัว
អលីហាលីហាចាយ
เรียฮาเรียฮา
ចង់ ហូបអត់
លីហា លីហា
เรียฮา
ហើយ
សួរប្តី សិន
อันนี้เรียฮา
ចាលីហា
បងហូបមិនចេះហូបថ្ងៃមុននឹងទិញទៅហើយបងមិនចេះហូប
อืม
อร่อย
อร่อยอันนี้อันนี้อันนี้เขาบอกว่าอร่อยนะครับ
อร่อย ភ្លក់បាន ភ្លក់បានភ្លក់បាន
อ่าอันนี้เขาบอกว่าอร่อย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเขาบอกว่าอร่อยผมพาไปเที่ยวตลาดชายแดนครับ อ่าตลาดชายแดน
បាន ប្តីបានប្តីលាវយ៉ាប់
อยาก <laughs> เอ่ออยากจะมา
ភ្លក់មកបានចាមកភ្លក់ទៅ
อ่า
អីទេបាយទៅនេះច្បាស់សិនចង់បានដល់បុកសិន
អត់មកភ្លក់មើលឆ្ងាញ់ខ្ញុំទិញមិនឆ្ងាញ់មិនទិញទេ
គាត់មិនចេះហូបមិនចេះខាំ
ไม่เคยไม่เคยกินเลยในชีวิต แต่ก็อยากกินอยู่อยากจะกินของแปลกๆของที่เราไม่เคยกินอยากกินอยู่ แล้วเขาไปทางไหนทางที่จะเราจะกลับกัมพูชาไปทางนี้เหรอ
กัมพูชานี่ต้องซื้อตัวไป
เสียตัวนี่ข้ามตึกกันหลังนี่ไปนะ
จ้า
อ๋อ
ไปทางนี้เลย นู่นด่านเขาอยู่ข้างใน
โอ้ด่านอยู่ข้างในนู่นน่ะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีตัวเขาก็ไม่ให้
อ่า อ่าเราถ้าจะเราจะไปกัมพูชาเราก็ผ่านตึกหลังนี้แหละหลังสูงสูงสูงเนี่ย
เนี่ย บอกมากระพงมา
เราต้องแลกบัตรแลกอะไรไป
ไหลไหมเหนียง
อ่าซื้อของก่อน
ไปบาทเลย
อืม
เอา ใบกระโปรงห้าสิบแมน ใบกระโปรงห้าสิบบาทแมนเอาใบกระโปรงห้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวใบกระโปรง
อืม อืมอันนี้ใบใบใบกระป๋องห้าสิบบาท
เดี๋ยวตึ เออ อยู่แต่ดะตึกโดง
สามกระป๋องนั้นห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทค่ะ
<laughs> ต้องต้องต้องบรรยายอยู่นะ
សួរមើលគាត់ទិញលៀអត់អាចារ្យលៀ
នៅនៅ
อ่า
ហាចា
នៅនៅ នៅ
ซื้อเอมันเคย
ដាក់កំប៉ុង មក
มันเคยซี
ដាក់ ក្រោយ อ่ะ
នំប៉័ង ទូច អឺមកទៅ ចឹង
អត់អី អត់អី
អានំប៉័ងនឹងអស់ហើយ
แฮม
នៅតែ
แฮมนั่นแหละ
ពួកអា នំប៉័ងទូចអញ្ចឹង
อ่า
នៅនៅនៅ
แฮม
ខ្ញុំយកមកថងចា
เออเออโอเค
នេះ
จ่ายมานองมาย่างเส้นไฟเดือดฉลามนี่ห้าสิบบาท
មកស្អាតនេះ ទិញ ទិញទៅ
ถือว่า
រួច
ខ្លាចអូន ទៀត វិញ នឹងដល់មកមកដល់យប់
อันนี้ห้าสิบบาท ทางบ้านเราเขาเรียกข้าวเม่าแต่ทางนี้เอาเรียก
អំបុក
อัมเบาะ
អំបុក
อืมทางบาบามันเขาอัมเบาะ ครับผม
ប្រាំពីរយប់
ถือว่าเป็นโอกาสดีครับเพื่อนๆอ่า ผมได้มาเยี่ยมลูกสาวที่อารัญผมได้มาเที่ยวที่ตลาดโรงเกลือ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องชม
នាង ចង់បាននំប៉័ងសាបនេះបើថា យកដប់ប្រហែល
อืม
មួយរយ
อืม
មួយទេ
មួយដប់បាតនេះដប់ដាក់មួយរយដែរ
ហ្នឹងមួយដប់ ដប់ដប់ យកដប់ មានដប់នំប៉័ង
វាមានដប់ នំប៉័ងទៅ ដប់នំប៉័ងមួយរយ
បើមិនចង់ទិញវីក៏ទិញទៅ
អមចង់
ទិញវីទិញមួយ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 
លោក
អយកដប់ ហើយ
ចា យកដប់
អឺ
មិញមិញលុយអ៊ំនៅដប់ បាត
អំ សាមសិប ហ្នឹងហើយ បីពង ហើយយើងច្រើនអត់សូវហូបទេមកឡើងមុន
សិន ឲ្យ
តែតានេះតែអីអូចាក់មកមកទៅឡើង
ទៅជួនមកហើយទិញរបស់វិញទិញមក
อืม
យ៉ាងទៀតพอให้បង
សម្រាប់តែលោកទងន់ហើយ
អាណា
បងចាច់ចាច់ហើយ
បងកអត់ចង់ក៏អាសាបនោះនេះដាច់ក្រណានាង
ចោលក្នុង
យ៉ាទៅខំប៉ោប៉ោយ៉ាទៅខំ
อืม อันนี้ เรียกใหม่สิเรียกชื่อใหม่สิ
លះហាល
เรียฮาน ยัว
จะปี
ปีปีบา <laughs> ยี่สิบบาทเขาเรียกอะไรเนี่ย
ចាយមិន
สิบบาท
យកម្ភៃ បាត
ក៏យក ភីបា
เยมาพี <laughs> เยมาพีเยมาพีบาทมา
มัน អ្នកលក់
โอ้ยเราไม่เคยกินนะเราจะสนับสนุนเขาเราจะเคยไม่เคยกิน จะพาพี่น้องชมแล้วก็จะซื้อเขานี่แหละเราจะได้เรียนรู้จากเนี่ย เรียกใหม่
พี่จะเอาแบบไหน อันนี้เปรี้ยว
เรียกพี่ชอบเปรี้ยวๆนี่แหละ
อันอันอัน อันชอบเปรี้ยวๆเอาเปรี้ยวๆไป
อืมอันนี้ยี่สิบบาทจ่ายตังค์เขาก็หน่อย
จ้า
เอออ่าอันนี้ได้เลยครับ
นี่ได้ เนี่ย
อะไร អរគុណ
เพื่อนๆยี่ อ่าเขาบอกว่าอร่อย
อร่อยจ้า ไปต่อ ไปต่อ
เรียกใหม่ก่อนเรียกใหม่ก่อนเข้ากล้องใหม่มาเรียกใหม่ชื่อใหม่
เรียกเรียกฮา
เรียกไฮเรียกไฮครับพี่หนุ่มเพื่อนๆโอเคไปแล้ว
จ้า ไปไปต่อไปต่อ
ไปทางไหนครับ
ไปหาปลาอ้อ
ครับ
เนี่ย เนี่ยสลัดตรงเกลือแกลวกปลาอ้อลวกกระหกไอ้ลวกกระดมกระดาษ
ហើយចុះនឹងមិនមានប្រអប់ហងក្រោយនឹង
อ๋อ
ออกหกแน่นะ เฮ้ย
ចែចង់បានអត់
ត្រី ត្រីត្រីអី
ចាំ មើលជួយហើយ
មានផ្អកមានអី
មើលទីមើល
ដល់សិនណាអ៊ំទៅមើលក្នុងតឡាតមកមិនល្អទេណា
ទៅទៅទៅបាន
ណាតឡាតមកដុំណានាង
ចា
គេអត់គេអត់តាន់បើកស្មាននេះ ណា
นั่งนั่งนั่ง
គេបើកយប់
จ้า
មានត្រីប្រៃមានផ្អក មានអី
មាន មានមាន
តោះតោះតោះជាមួយនាងត្មងចា
អត់ទេខ្ញុំទៅកន្លែងអ៊ីណា
ចឹង
កន្លែងអ៊ី
ឲ្យអ៊ីនាំអ៊ំទៅមែន
អត់ទេដល់យប់ហ្នឹងខ្ញុំទៅ យកនំប៉័ងឲ្យគេ
អឺ អូអញ្ចឹងទៅសួរគាត់មើលមាន ត្រីប្រៃមានផ្អកមានអីហ៎
ចា
เตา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 
ណា
เตา
ហូបអានេះសិនវ៉ា ឃ្លាន
เอ อหอบยังงาม มันเคลียน
នាងពួត មិនឃ្លានទេ
จองบาน สเลจองบาน
ចង់បាន ចង់បានឡាយ
จองบานลายจองบานลายออยเพื่อนเพื่อน
กดไลน์ไหมกด
สลับ
គាត់គាត់ ឡាយគាត់ គាត់ឡាយឲ្យเพื่อนเพื่อนគាត់
วิดีโอ โอ้ไลน์
เนี่ยคนที่เขาขายหอยสวยนะครับ อ่า กดไลค์กดแชร์ให้เธอด้วยนะถ้าเห็นเธอ <laughs> ไปไปไปทางไหนต่ออีกเราน่ะหรือจะให้นี้เอ็นเอ็นยังนั่นไปเอาเอาเอา
នាង เข้าไปถาม
เอาปลาร้ามาให้ก็
នាងเข้าไปถามญาติเขามีផ្អកមានប្រហុកមានអី អត់
ให้เขาให้คอยอยู่นี่เหรอคอยแล้วพี่จะปิด
ไม่ต้องคอยไปต่อก็ได้ไปไปไป
ไป จะถ่ายคลิปแล้วจะปิดคลิป ไปทางไหนซ้ายนี่เนาะ หรือไปทางไหน
เตียง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาได้เนี่ยเนี่ย อ่ะไหนมีนะ ถามมันมีไหม
มี จ้า ផ្អកអីគេនាង អា
อืมอ่ะ
ចង់ផ្អកត្រីត្រាមានផ្អកត្រីផ្សេងពីហ្នឹងហ៎
បានមានអីតែផ្នែកខាង
ម៉ាំ ទូអត់ម៉ាំមួយគីឡូម៉ាន
ตัวกับพี่เราอย่าง
อยู่เลยผมมาเนี่ย ไปบุรีรัมย์ไม่ได้เข้าบ้านเลยนี่
ก็จะนะ
อืม អីចឹងចឹង ដាក់ទេ
เอาไหนไหนดักโก้
ไม่เอา
เอ้ย
ไป
บอกพี่
กลับบ้านเหรอ
ไม่เอาไม่ได้ก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ
จ้ะ
เออ
พอแล้ว
ถ้าพอแล้ว
บ้านให้เจ้าเนี่ย
จ้าไอ้นี่ เตาปีเตาติงงานบ้า
อืม
จ้ะเขาเป็นโตโอนมาเนี่ย
ติงไอ้ถูกไงสูบุรีสูบไหมบุรี
จ้ะ
ไม่มี
ไม่สูบเหรอ
ไม่โ
เขาไม่สูบ
จ้าถ้าสูบไม่ขาย
อืม
กินน้ำโคกไหม
ไม่ ไม่กิน
ไม่กินไม่กินกลับบ้านไป
ไม่กิน มาชมชมชายแดนตลาดชายแดนคราวนี้ขายอะไรอะไรหรอกครับผม
เขาขาย
อ่ามี
อันนู้นนู่นข้าง
เอ้ย
นั่นอ่า
หน้าหนู
ไป กลับมานะกลับแล้วปิดคลิปนะ
จ้า
อ่าบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนหน่อ
บ๊ายบายจ้า
ย ครับผม